ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
นายกันตินัน นันติรุ่งเจริญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบุญโลก เกิดเมื่อวันที่ 18 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2503 สมรสกับนางชนาภาเหลี่ยมดี มีบุตร1คนธิดา1คน ประวัติการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านจรัสเมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู2 ความภาคภูมิใจในการทำงาน ได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ ได้อ่านออกเขียนได้ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตริยาภรณ์ช้างเผือก นางกันนิกาสมานรัก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสะแรอเกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองกระดาน เมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู1 ความภาคภูมิใจในการทำงาน ครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมโดยใช้โปรแกรม GSP ที่ได้รับรางวัลระดับภาค เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันดนตรีลูกทุ่งระดับชาติ จังหวัดศรีสะเกษ และรางวัล 100,000 ครูดี ปีพุทธศักราช 2558 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางจันทนาเอนูนารี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาตังตระแบก กาญจนูปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ 18 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2503 ประวัติการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านบัวเชษ เมื่อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ความภาคภูมิใจในการทำงาน ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ความเป็นครูให้แก่ลูกศิษย์อย่างเต็มที่ความสามารถ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางจำลองแก้วการ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านพระปืด เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับนายบุญมาแก้วการ มีบุตร1คนธิดา2คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านตำแย เมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2525 ความภาคภูมิใจในการทำงาน ได้เห็นความสำเร็จของลูกศิษย์ และเป็นวิทยากรอบรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางทิพย์สุคนยัดดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกันเตรียง เกิดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 สมรสกับนายเสริมยัดดี มีบุตร1คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ครูศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองว่า เมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2531 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 ความภาคภูมิใจในการทำงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับชาติ นายบัญชาปานทอง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านกันตรง เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับนางสมใจปานทอง มีธิดา3คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ครูศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านนานวล เมื่อวันที่ 23 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครูหนึ่ง ความภาคภูมิใจในการทำงาน ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของลูกศิษย์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นายบุญเยี่ยมใจสุข ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอำปืนสนวน เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2503 สมรสกับนางนนทลีใจสุข มีบุตร2คนและธิดา1คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ครูศาสตร์บัณฑิต เอกศิลปศึกษา จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านก้านเหลือง เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู ความภาคภูมิใจในการทำงาน ได้รับรางวัลบุคลากรต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ ครูเกียรติยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางเพ็ญจันทร์พิมพ์จันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านพะเนา เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 สมรสกับนายมั่นพิมพ์จันทร์ มีบุตร1คนธิดา1คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรีเอกพลศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านทับใหญ่เมื่อวันที่ 16 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู2 ความภาคภูมิใจในการทำงาน ได้เห็นความสำเร็จของนักเรียน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางรุ่งทิวาชาวนา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านตากูกเกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2503 สมรสกับนายบัณฑิตชาวนา มีธิดา2คน ประวัติการศึกษาสูงสุดครุศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโชค เมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2522 ตำแหน่งครู1ความภาคภูมิใจในการทำงาน การทุ่มเทเพื่อศิษย์เป็นหน้าที่ของครู เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางวันดีแก้วการ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาตังตระแบก กาญจนูปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับนายจำลองแก้วการ มีธิดา1คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองพะดง เมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู2 ความภาคภูมิใจในการทำงาน ภูมิใจที่ได้สอนศิษย์ให้เป็นคนดีของพ่อแม่ สังคมและประเทศชาติ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางสาวสิริพรทองนำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตลาดตะโมก เกิดเมื่อวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษาสูงสุด ปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครู1ระดับ1 ความภาคภูมิใจในการทำงาน สอนศิษย์ได้ประสบความสำเร็จในการสอบ NT ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางสมพรสมัครสมาน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสะแรอ เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2504 สมรสกับนายอภินิน สมัครสมาน มีบุตร2คนธิดา1คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ครูศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านขนาดมอน เมื่อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู2 ความภาคภูมิใจในการทำงาน 1. ครูแกนนำภาษาไทย พุทธศักราช 2544 2. ครู100,000ครูดี พุทธศักราช 2558 3. ชนะเลิศส่งนักเรียนประกวดศิลปหัตถกรรม พุทธศักราช 2562 เรื่องการทำอาหารนักเรียนระดับมัธยมต้น ระดับเขต เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางอมรกิจประวิง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาตังตระแบก กาญจนูปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ 20 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2503 สมรสกับนายทวิตประวิง มีธิดา 4 คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านจิกแดก เมื่อวันที่ 8 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ตำแหน่งครู2 ความภาคภูมิใจในการทำงาน สอนเด็กให้เป็นคนดี มีความสามารถและความซื่อสัตย์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา นายสุทัศน์ยิ่งเรงเริง ตำแหน่งช่างไม้4 โรงเรียนบ้านโคกกรวด เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2504 คู่สมรส นางเมตตายิ่งเรงเริง มีธิดา2คน ประวัติการศึกษาสูงสุด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากการศึกษานอกโรงเรียนกลุ่มตำบลบึง ประวัติการรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านโคกกรวด เมื่อวันที่ 3 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งนักการภารโรง ความภาคภูมิใจในการทำงาน ทำให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ทำให้คนรู้จักและสามารถประกอบอาชีพอย่างมั่นคง